เช็คลิสต์ 5 เด็กปั้นลิเวอร์พูลช่วยทีมถล่มนอริชซิตี้ 5-2 ลิ่ว เอฟเอ คัพรอบ 5 แบบสบายๆ ควันหลงการแข่งขัน เอฟเอ คัพรอบ 4 หงส์แดงลิเวอร์พูลจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกอังกฤษเปิดบ้านเอาชนะนอริชซิตี้ทีมอันดับ 9 จากศึกแชมเปี้ยนชิพไปแบบขาดลอย 5-2 ผ่านเข้าสู่รอบ 5 ไปรอพบคู่แข่งจากศึกแชมเปี้ยนชิพอีกด่านระหว่างวัตฟอร์ดหรือเซาท์แฮมป์ตันที่เสมอกัน 1-1 ต้องไปเตะนัดรีเพลย์กันต่อ เกมนี้กุนซือหงส์แดงลิเวอร์พูลส่งนักเตะที่เคยเป็นเด็กปั้นและเคยฝึกที่ศูนย์เยาวชนสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลลงสนามถึง 5 คนมีส่วนร่วมพาทีมคว้าชัยเหนือนอริชซิตี้ในเกม FA คัพรอบ 4 โดยมีดังนี้ 1 เซนเตอร์แบ็ก 2 คอนเนอร์แบรดลีย์แบ็กขวา 3 เจมแมคคอนเนนกองกลาง 4 ข้อติดโจนกองกลาง 5 เทรนเล็กซานเดอร์อาโนนแบ็กขวา